คุณโทรกลับมาที่นี่ทำไมอะครับออมมาให้มานทำธุระที่โบสถ์เก่านะครับช่างซ่อมโบสถ์เป็นหมดแล้วครับทิ้งงานกนไปหมด้ะโยมซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยากคุณยากตรงที่เหมือนเขาไป่ซ่อมไม่ได้ พวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผีมันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับเป็นที่เขาชอบใส่หน้ากากคนนั้นแหละค่ะคุณโดเมาอาปาลปะหน้าผีแบบวนี่น่ไอหน้าผีเพื่อคุณโทมเป็นผีพี่นาคเหรอทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะก็พราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด จะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ลรอคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา